มันเที่ยว ไหนพ่อขอดูหน่อย
ดี เอาไม่ออกเลย
9.4ครับผม
หนักเสื้อผ้าป่ะ
ไม่
แล้วทำไงต่อ
วัดส่วนสูงของคุณพ่อ
ไว้ของคุณพ่อนะ
มานอนเลยนะ
ต้องก่อน
กวินนอนก่อนครับกวินอ่ะเดี๋ยว
นอนก่อน
ศีรษะชิดเลยนะคะ
อ่ะพ่อเดี๋ยวแม่ขอหน่อย
โอเค ชิดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เราขอจับเข่าเลยนะ
พ่อขอหน่อย
75 ค่ะ
ตั้งที่แม่เลยพ่ออย่าเพิ่งขอหน่อย ยิ้มหวานให้แม่หน่อยโอเคครับผม
โอ้
เดี๋ยวขอวัดค่าจับวัดรอบศีรษะหน่อยนะคะ
ค่ะ
ยืนให้พี่เขาวัดอย่างนี้
คุณพ่อจับต้นแขนผมไว้นะโอ้พลังเยอะจริงๆด้วย
อืม
โนโนนะ ขอวัดรอบศีรษะหน่อยนะคะ48ค่ะ
กวินเพิ่งตื่นดูตื่นมาเพื่อชั่งน้ำหนักเลย
น้องมีแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะคุณแม่
ไม่มีค่ะ
คุณแม่ใช้ใบรับรองแพทย์ไหมคะ
ไม่ค่ะ
วันนี้คุณแม่ชำระเงินเลยเนาะ
ค่ะ
คุณแม่มีเคสคุณหมอท่านไหน
พ่อขอดูลูกหน่อย
มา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 
ไม่บังหัว
มามามา
เขาจะขอดูหน้าอย่างเดียว มันต้องมีอยู่แล้วแหละ
ไม่เจ็บเออเจ็บนิดเดียวเองพี่กะทิบอก
เจ็บนิดเดียว
เจ็บนิดเดียวเองครับโอ้โหหยุด เออ
เข็มเดียวเหรอคะวันนี้
ใช่แล้ว
โอ้
โอ๊ย
โอ้โอ้โอ้
อ่ะพี่ใส่เสื้อผ้า
โอ้โอ้ โอเค
อะไรแค่นี้เองเหรอโถ
โอ้โหโอเคมามามาโอ้ โหเจ็บนิดเดียวเอง เจ็บนิดเดียว
เสร็จแล้วเห็นไหมโถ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 
เจ็บนิดเดียว
ดูพี่ทีทำอะไรลูก พี่ทีลองล้มนะคะ กวิน
คุณภาษาอีสาน คุณลุง ว่ามีว่าฉีดวัคซีน
น้องฉีดไปกี่เข็มคะ
อุ้ย
กวินฉีดไปกี่เข็มลูก
หนึ่งเข็ม
หนึ่งเข็มแล้วเจ็บไหมครับ เอามาเลยลูกเอามาเลยเอามาเล่นได้เนี่ยเอามาเล่นได้แล้ว ใช่เอามาเล่นได้ลูกไม่เป็นไรเอามาเล่นได้ จับเลยดิ เฮ้ย อาจารย์ ไหนขึ้นมาเหยียบบนนี้ไหมขึ้นมาเหยียบบนนี้ไหมครับขึ้นมาเหยียบไหม เอาลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมา อุ้ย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  พี่ที ระวังโดนแขนน้องลูก
อุ้ย
โอ้ยอ่ะถ่ายรูปกับน้องหน่อยเร็วกวินกวินลองเดินแบบพี่ทีไหมเอาไหม นี่ไงลูกเอาไหม มีตั้งหลายอันนะลูกเอาไหมครับ ทำไม โอ้ย ที่ต้องถอดแมสออกไหมลูก ให้พี่ที่ถอดแมสก่อนกวินบอกพี่ที่ถอดแมสหน่อยครับ ขึ้นได้เหรอลูกทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวล้มนะ
อุ้ย เดี๋ยว
พ่อไปจ่ายยาลูกโอ๊ย มานี่เดี๋ยวมานี่
บ๊ายบายคุณวิน ฮัลโหล I'm a star. No, no. เอาไปกันเถอะ แม่ต้องปีตรง อุ้ย Everybody keep them be and put it in
อืม นี่เอาไหม อะจี้
วินตัวเล็กวินตัวเล็กวินตัวเล็ก
ระวังโดนแขนน้องนะลูก
โอ้
ระวังโดนแขนกันระวังโดนแขนกันไม่ได้ครับไม่ได้ครับลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล้มนะลูกล้มนะ
ไหม โอ้ย
ทีน้องเจ็บแล้วลูกน้องเจ็บ
น้องบอกว่าขอขี่ด้วย ทุก ไม่ต้องจับมือน้อง โยกไป
เจ็บแล้วลูกเจ็บแล้วเจ็บแล้วที่น้องเจ็บแล้วลูก
วินบอกว่าสนุกไหมโอเค พี่ฟังโยกเยก โยกเยก
กวินสนุกไหมนะลูก สนุกไหมคะ
วินบอกว่าอยากให้พี่นั่งกับขี่เล่นกับผมวินบอก อยากขี่ให้พี่หรอโอเคไปก่อนนะ
โอ้โหน้องยังน้องเจ็บแผลหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เจ็บแต่แก๊ก อยากไปเล่นไหม
อุ้ยอุ้ย
ทำไมต้องใส่รองเท้าครับ จะได้เดินคล่องๆใช่ไหม จะได้เดิน ผู้สนับสนุนหลัก ยังเป็นทางการ Adidas เดี๋ยวนะครับโอ้ยเดี๋ยว ยังไม่เสร็จ ไป Stand up มาเชียร์น้อง มาหาพ่อพี่ไม่ต้องปล่อยน้องน้องแข่งอยู่ โอ้โหแข่งทางนะแน่นอน ใช่ พี่ไปแข่งทั้งเดินทั้ง อ้าว โอ้โห
ผิดกติกาแล้ว คานแล้วลุก คานแล้วลุกยืนอ่ะ คานแล้วลุกยืนนี่ปรับแพ้เลยนะคะพ่อลูกครับ
ไป
ไปหาอะไรกินกันดีกว่าที่
มีฉันก็มาได้แล้ว
กวิน
นั่ง
จ้าเอ๋
ตังตังดังดังดังอุ้ยฉันไม่เอา
พูดได้
อุ้ย ว้าว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
พระคาเฟ่
ปั๊มอเมซอนนะคะ ของถนน
ฮ่าฮ่า
เขาเรียกถนนอะไรวะ
ฮ่า
ถนนเทพารักษ์ อุ้ย นี่ไงสัญญกรรมผิดที่ไงลิงตาเบี้ยวเลยไง
มามี่ นี่
ตอนนี้พี่กะทิอายุเท่าไหร่แล้ว เว้ย
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading
ไว้ของคุณพ่อนะ
so I can understand it fully.
วินนอนก่อนครับกวินอ่ะเดี๋ยว ครับผม
Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
กวินเพิ่งตื่นดูตื่นมาเพื่อชั่งน้ำหนักเลย
Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
นี่มาเล่นกับพี่ที มันจะสูง
I'm far away from
ต้องมีอยู่แล้วแหละเหรอคะวันนี้
you exist.
อะไรแค่นี้เองเหรอโถ
Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. And that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up
น้องฉีดไปกี่เข็ม แล้วเจ็บไหมครับ
like this. I'm far away
ไหนขึ้นมาเหยียบอันนี้ไหมขึ้นมาเหยียบอันนี้ไหมคะขึ้นมาเหยียบไหมของลูก กวินลองเดินแบบพี่ทีไหมเอาไหม
Do you read
ให้พี่ทีถอดแมสก่อนกวินบอกพี่ทีถอด
Send me my coordinates
ได้เหรอลูกระวังนะเดี๋ยวล้มนะ
Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it when I met you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me.
ทีน้องเจ็บแล้วลูกน้องเจ็บลูกเจ็บแล้วเจ็บแล้วทีน้องเจ็บแล้วลูก
คุณบอกว่า
Oh, never in my life did I wanna see you more than this.
กวินสนุก ไหมนะลูก
And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it
ผิดนาฬิกาแล้ว
I'm not Only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Somebody pick me up. Somebody find my love. Somebody pick me up. Somebody pick me up. Somebody find my love. Somebody pick me up.